จากรุ่นเล็กมาดูรุ่นใหญ่หน่อยค่ะสำหรับไฮโซสุมณีคุณะเกษมนะคะเปิดลุคครั้งนี้ค่ะหลายๆคนก็จะเห็นลุคของคุณแม่เนี่ยนะคะเป็นลุคแบบบาร์บี้เมืองไทยนะคะแต่งหน้าจัดเต็มทรงผมจัดเต็มนี่ไงฝันชอบมากเวลาชุดเวลาออกงานอะ
อืม โอ้ สวยเนาะ
เป็นเหมือนแบบ
คุณท่าน
อังกฤษโบราณอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นแบบยุคแบบเรเนซองส์เนาะเสื้อแกก็จะมีเอกลักษณ์ตลอดเสื้อต้องแบบแขนไหล่พองแขนแบบเนี่ยแบบเนี้ยแล้วมันดูสวยนะคะมันดูแบบว่า แล้วเขาเรียกว่าอะไรอะอายุทำอะไรไม่ได้อายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆนะอย่างเมื่อก่อนเราก็มีความสงสัยว่าเอ๊ะคุณแม่แบบแต่งหน้าดูแลตัวเองยังไงอะไรยังไงนะคะแต่เดี๋ยวนี้โลกโซเชียลเนาะก็จะมีออกมาให้เราได้เห็นกันแล้วว่า ลุคหน้าใสที่คุณแม่เนี่ยไม่ได้แต่งหน้าก็มีเหมือนกันนะคะ ครั้งนี้ค่ะหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากับเวลาที่คุณแม่จัดหน้าจัดเต็มแบบจัดหน้าเต็มผมเต็มชุดเต็มนะคะครั้งนี้มีลุคแบบหน้าสดไร้วิกผมมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอ่ะไปดูคลิปก่อนเลยค่ะ
ก็สวยอยู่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  ก็ได้อยู่ได้อยู่สวยอยู่ สวยอูอยู่คือปลาบูสอนเขื่อนเบื้องหน้ากับปานใส่แป้งเถื่อนบ่มีไผเตือนซุ่มสู่เลยตี ก็สวยอยู่งามอยู่ได้อยู่เขาถามพอสูมันสิบ่ทันคืนนี้แต่งไปโลด
น่ารักอ่ะ
อืม
คือมีความสวยใสนะ คืออายุเอาจริงๆก็โห คุณยายเราแล้วอะ
ใช่แต่สุขภาพยังแข็งแรงนะ
แต่ แข็งแรงชอบออกสังคมออกงาน่สังคมใช่ไหม
ใช โอ้เคยมีโอกาสคุณผู้ชม เคยไปเจอคุณสุมณีไปจิบน้ำชา
อืม
เป็นแบบน้ำชายามบ่าย
ที่บ้านเหรอหรือว่าที่ไหน
ที่บ้านรวยเธอแบบฉันเข้าไปแบบ
อุ้ยดีจังเลยอ่ะ
ฉันก็ตื่นเต้นนะตอนแรกเจอแบบคนรวยระดับนี้อะ
อืม ใช่ใช่
แล้วในบ้านอ่ะโอ้คุณผู้ชมของทุกอย่างอ่ะเป็นของเก่าแก่หมดเลยนะ แล้วไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะ
อืม
นำเข้ามาจากต่างประเทศอิตาลีเยอรมันแล้วตอนเสิร์ฟเซตน้ำชาคุณผู้ชมมาเป็นแบบ เหมือนในโรงแรมแบบหรูๆเลยนะเหมือนแบบ
เหมือนอยู่ต่างประเทศเลยใช่ไหม
เออเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยแบบราชินีกูลชาวอังกฤษอ่ะคุณผู้ชมเขาจะมาแบบทีละเซตทีละเซตทีละเซตแล้วก็เขาจะมีแบบ
เออเออเออ อ่ะ
การ์ดตั้งอยู่บนโต๊ะเนาะว่าอันไหนเมนูแรกอันไหนเมนูที่สองเมนูที่สามเมนูที่สี่แล้วพอคุณท่านลงมาโอ้โหต้องบอกว่าก็ถือว่าเป็นคนที่ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองดีมากๆเพราะผิวพรรณเนี่ยคือแบบ
อ่า
สวยมาก
เนาะแกผิวดีมากๆอยู่แล้วนะคะเมื่อกี้เนี่ยก็คือแบบ หลายๆคนจะได้เห็นว่าเออช่วงพักผ่อนอะไรอย่างนี้นะคะคือปกติเนี่ยทรงผมก็จะมีแบบเป็นวิกผมก็จริงแต่ว่าแต่งหน้าเห็นพี่หมอบอกว่าแต่งเองด้วย
แต่งเองด้วยเขาจะมีแบบว่า
อืม
เลขาส่วนตัวที่จะแบบว่า เช้านี้ตื่นมาจะต้องแต่งลุคแบบไหนก็จะมีการร่างเอาไว้ต้องเขียนคิ้วยังไงปัดแก้มยังไงเขียนตายังไงทาปากสีอะไรคุณผู้ชมคือเข้าไปในบ้านปุ๊บเนี่ยนึกว่าพิพิธภัณฑ์เลยจ้ะ
ค่ะ อ๋อ อืม เนาะ
นึกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วก็บ้านเนี่ยอยู่ตรงแบบใจกลางเมืองย่านที่คนรวยอยู่หลังสวน
อ
โอ้โหซึ่งตอนณปัจจุบันเนี่ยที่ตรงนั้นเนี่ยคุณผู้ชม
ื ม เป็นคอนโดหมดแล้วอะ
เป็นคอนโดหมดแล้วแล้วมูลค่าแบบมหาศาลมากนะ
ตารางวาละแบบ
โอ้
เป็นแสนนะคะก็นี่แหละค่ะก็มีการแบบโพสต์แกงกันขำๆนะคะมีใส่ฟิลเตอร์ใส่หูกระต่ายให้คุณแม่แก้มแดงนิดนึงพร้อมเพลงประกอบนะคะกับสวยยูของปริมลายไทยนะคะลงใน
นะครับ อืม
TikTok เนาะก็ไปหาดูความน่ารักของคุณแม่กันได้นะคะเมื่อสักครู่ขึ้นมาเนาะ ชื่อ Facebook คุณสุมณีเลยเหรอ
สุมณีคุณะเกษม
อ้าว Facebook ของคุณแม่เอ้ย TikTok เองเลยนะคะก็
TikTok อืม
ลองไปกดตามกันดูนะคะก็จะเห็นความน่ารักนะคะในช่วง relax relax บ้างเพราะปกติเราเห็นเวลาออกงานก็คือจะจัดเต็มหน่อย
จัดเต็มเลย
แต่ใน TikTok ก็จะมีแบบช่วงแบบหยอกล้อกับแบบแม่บ้านกับแบบคนใกล้ตัวเลขาอะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นความน่ารักของคุณแม่ค่ะ